สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการรถไปใช้งานนะครับ เอาไปต่อยอดเอาไปค้าขายเอาไปใช้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ผมรวบรวม รถที่พร้อมขายนะครับตอนนี้มีทั้งหมด อยู่ประมาณ4คันนะครับ ถ้าใครพร้อม ก็ เข้ามาดูครับ คลิปเดียวรวมทุกรถนะครับ การทำสัญญาไม่ยากครับรถของเต็นท์เราเป็นรถแท็กซี่ ปลดป้ายนะครับปี04ไม่ต้องถามไฟแนนซ์ ไม่ต้องปรึกษาการเงิน แค่ เราชอบเราโอเค มีทุน ดาว ไปที่อู่ทดลองขับถ้าชอบทำสัญญาขับกลับบ้าน มีแค่นี้ครับ ชอบ ไปทดลองขับ มีทุน ก็ทำสัญญาเลย แล้วก็ขับกลับบ้าน แค่นี้ง่ายๆแค่นี้ ถ้าใครต้องการรถใช้งานจริงๆ เข้าไปชมครับแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังได้ สำหรับคนนี้นะครับเขาถามมาเมื่อประมาณ10 โมงนะครับวันนี้เลย เขาก็วิ่งเข้าไปดูเลยครับ ไปถึงแล้วชอบเขาก็จัด ทำสัญญาขับกลับบ้านนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆเลย ไม่ต้องมีอะไรมาก ถ้าใครชอบนะครับเข้าไปชมเลยเข้าไปดูเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ออกสี กรมเทานะครับ ถ้าใครชอบก็ไปดูที่อู่เลยครับคันนี้ปี04นะครับ ดาว 29,000 ผ่อน 5,000 22 งวดนะครับคันนี้ อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะครับ อัลติสปี04 อัลติสหน้าหมูนะครับอะไหล่มีทั้งชาตินะครับใครที่ สนใจก็ลองศึกษาหาความรู้ก่อนได้ครับในอัลติสขับนะครับ สภาพเครื่องยนต์พร้อมสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งาน ไปชมไปทดลองขับได้เลย สีก็สวยนะครับคันนี้ตัวจริงสวยมากสวยแบบดุๆนะครับเป็นไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เบาะสีดำนะครับทำขึ้นให้ใหม่นะฮะเป็นหนังเกรด PVC อย่างดีนะครับ ถ้าชื่นถ้าชอบ ถ้าสนใจมีงบประมาณไปเลยไปลองขับ ถ้าชอบก็ทำสัญญาขับกลับบ้านใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ของคนซื้อและก็คนค้ำเท่านั้นครับไม่เช็คเครดิตบูโรไม่เช็คการเงินใดๆขอเพียงท่านมีดาวและท่านเข้าใจรถปลดป้าย ท่านก็สามารถนำรถไปใช้งานได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้ ชอบหรือไม่ชอบตัดสินใจ ถ้าไม่มีความรู้ถ้าไม่มั่นใจ หรือมีช่างที่พอจะไว้ใจได้ ชวนกันไปครับ ว่าจ้างเขาไปก็ได้ ให้เขาไปช่วยขัดรถให้ครับ รับรองคุ้มแน่นอน เอาไปใช้งานนะครับ เมื่อเทียบลองคิดว่านั่งแท็กซี่วันหนึ่งเท่าไหร่นะครับ หรือความลำบากยากเย็นในการทำงานของเรา มันมีผลอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราขาดรถไป แต่ถ้าเรามีรถมัน จะเพิ่มสภาพคล่องให้เราอย่างไรได้บ้าง ก็แลกกันนะครับ ความคุ้มค่า สนใจไปดูครับ ผมพูดได้แค่นี้ ก็เดี๋ยวมาดูคันอื่นๆนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าใครชอบก็กดเข้าไปชมนะครับรถส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับ ง่ายๆนะครับ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน คนซื้อและคนค้ำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ